สวัสดีครับ วันที่ 21 ตุลาคม 2566 นะครับ ตรงกับวันเสาร์ วันพระน้อยนะครับ วันนี้มาทำบุญถวายภัตตาหาร ถวายน้ำดื่ม ที่วัดป่าอ่างมโนรา อุทิศส่วนกุศลหยาดน้ำแล้วครับเมื่อกี้ ให้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเดินทางลงมา ยังเกาะ บ่อน้ำพระอินทร์บ่ บ่อน้ำพระอินทร์ครับ ตามพญานาคลงมาข้างล่างนี่แหละครับ ลูกมาเยี่ยมมาเยียนเด้อ ปู่ย่าเด้อ เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดโชคเปิดลาภให้เนี่ยเด้อครับผม โอ้ นี่ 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 ถึงแล้วนี่ บ่อน้ำพระอินทร์นี่ อุ้ย ตักได้บ่ล่ะ
จุดธูปไปเนาะ
เดี๋ยวนี่ นี่ นี่ ถังนี่
ถังบูชา โยนลงนี่บ่น้ำ ถังเหรียญ
โยนลงไปซะบ่
โยนลงไปบ่
แล้วว่าเอาเงินบูชาซะก่อน
บูชาโยนลงไปบ่ยาย
สิแม่นตัว
โยนลงไปหรือว่าเอาไว้ในของ ของคือหยัง ของเพิ่นบ่
เงิน
ฮะ เงินบ่เนี่ย
บ่ บ่มี
บ่ เงินบ่อยู่ในหั่น
บ่มี
มีบ่
นี่ครับ ไอ้บ่อน้ำพระอินทร์นะครับ บ่อถ้ำพญานาค บ่อพญานาคครับ
มีสิตักขึ้น
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ดี
พอดีหลวงตาที่ดูแลวัดนะครับ
เอา
ท่านบอกว่า
ย้อนครับยาย
ก่อนที่จะตักน้ำนะครับ ให้ถวายปัจจัยเพื่อเปิดทางเอาน้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ สาธุ ปู่ย่าตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวา รุกขเทวดา
น้ำขึ้นเนาะ
ลูกขอถวายเงิน จะเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์กับปู่กับย่าเด้อ สาธุ เปิดโชคเปิดลาภเด้อ
เลขคู่เอายอดลงตัก ขอ
จุดธูปก่อน
เออ จุดธูป จุดธูป เออ จุดธูป เอาไฟแช็กไป อ้าว ขอบูชาน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่บ่อน้ำพระอินทร์ วัดป่าอ่างมโนรา อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นวัดแรกที่หลวงพ่อชุมพร สันตสีโล ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ 2 พรรษาแรกที่ท่านบวชนะครับ ที่ในคลิปของช่องอะไรนะ ช่องนัดผีกับช่องเหลือเชื่อนะครับ เนี่ยครับผมดูถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ สถานที่ที่ว่าจะมีองค์เจ้าปู่เจ้าย่าพญานาคราชนะจะต้องมีก้อนหินแบบนี้นะครับ สถานที่ทุกสถานที่ ตรงนี้คือปากทางปากถ้ำทางขึ้นลงของพญานาคนะครับ มีทุกตระกูลนะครับอยู่ตรงนี้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ วัดนี้ใครได้มาที่อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์อย่าลืมนะครับ เข้ามาขอโชคขอลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าอ่างมโนรานะครับ อันนี้ครับ มีพญานาคนะครับ ทางลงมานะครับ โอ้วันนี้มันจะมีโขดหิน เหมือน ถ้าใครเคยไปวัดภูตะเภาทองนะครับ จังหวัดหนองบัวจังหวัดอุดรธานีอำเภอหนองวัวซอนะครับ ลักษณะภูมิประเทศของวัดภูตะเภาทองก็จะอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ที่อะไรนะโขงเจียมนะครับ สภาพภูมิอากาศที่เกี่ยวกับพญานาคนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ สถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เคยให้โชคให้ลาภกับผู้ที่ศรัทธานะครับ เดี๋ยวทางทีมงานของเรานะครับ
ลูกก็ยากลูกผู้เฒ่า
มิกกี้เมาส์นะครับ อยู่อำเภอบัวขาว พอดีเดินทางมาเจอกันนะครับอยู่ที่อะไรนะ
กุชินารายณ์บ่ครับ
บัวขาวคือ
จุมจังจุมจังอำเภอ
ไม่บัวขาวคือ
อำเภอกุชินารายณ์
อำเภอกุชินารายณ์เดินทางมาเจอกันที่วัดป่าอ่างมโนรานะครับ
อยู่บ้านเหนือซิตี้
ครับเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกุชินารายณ์
เอาบ้านเกิดแล้วอยู่บ่
เนี่ยครับบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่อน้ำพระอินทร์ที่หลวงตาเขาเรียกนะครับ
โอ้โหคือแตกเนาะใส่งานดู
จะทำการเอาน้ำใส่ขวดนะครับ เพื่อไปทำน้ำมนต์ล้างสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลในชีวิตนะครับ เป็นน้ำของพญานาคราชนะครับ ที่สถิตอยู่วัดป่าอ่างมโนราแห่งนี้นะครับ เนี่ยครับ ตักขึ้นมานะครับ จากปากถ้ำบ่อบาดาลนะครับ วัดอ่างมโนรานะครับ ใครเข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง หน่อยรวยล้านล้าน FC ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับผมขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม